Ride and watch hentai all the time with my soul is tormented by a succubus. Call assist, pencil dripping from the way I spit.
ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมในเกม Nani นี่ <laughs> กันด้วยนะผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Roblox กันนะผมก็เป็นเกมเออนานแล้วแหละก็ตอนนี้ก็ ตอนนี้มันอัปเดตสิบสามเอ๊ะสิบสามใช่ป่ะเออใช่สิบสามที่ผมจะมาทำโยรุ วี สองนะผมก็มีน้องคนหนึงบริจาคให้นะก็ขอบคุณน้องวินมากนะผมน้องวินนะ ขอบคุณจริงๆนะผมเขาให้ผมมานะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวดาบโยรุ วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง นะผมแล้วก็ มาสอนวิธีการทำด้วยนะหรือว่าใครที่รู้แล้วก็ดูดูไปเถอะถือว่ามาแบบ เหมือนไม่มีคลิปอะไรจะลงอ่ะเออ โอเคนะผมเราไม่พูดมากนะวันนี้เรามาเรามาจะไปดูท่าหนึ่งของดาบโยรุ Sword Blade กันนะก่อนนะ Dark Blade Dark Blade ก็ท่าตัว Z นะผมเราผมจะไม่ค่อยรีวิวอะไรมากนะมันก็แบบเออรู้แหละว่าเป็นยังไงก็มีคนเกือบทุกคนทั้งเซิร์ฟก็เกือบจะมีหมดแล้วนะ โอเคสำหรับใครที่ยังไม่มีนะผมถ้าถ้าดูช่องผมอยู่นะผมก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะร่วมกิจกรรมก็คือ กิจกรรมแจกดาบนะผมก็ แจกดาบโยรุหรือว่าแจก game pass นะผมนี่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 เกมเกมเกมอะ game pass นะผมนี่นะ game pass พวกนี้น้องจะได้แบบ เอาอะไรก็ได้อันนี้ก็ได้อ่าอันนี้นี่นี่นี่เอาได้หมดแล้วก็ก็ขอร่วมกิจกรรมก็คือ กิจกรรมจะเกิดขึ้นเมื่อกด sub ให้ถึง หนึ่งพัน subscribe นะผมทำการแจกห้ารางวัลหรือสิบรางวัลนะครับดูก่อนว่ามันจะถึงเร็วหรือถึงช้านะผมก็ช่วยๆกดกันเอาไว้นะแต่วิธีการแจกเดี๋ยวผมค่อยมาเล่ารายละเอียดอีกรอบนะผมก็มา จะเอาเอาผลถาวรได้หมดนะผลถาวรได้หมดเลยนะมาก็เรามาดูท่าแรกก่อนนะครับท่าแรกของนี่ครับผมก็กดตัว Z นะแล้วก็ เห็นไหมครับมันจะฟันนะแบบไม่ตัวเรากดค้างมันก็ไม่มีอะไรนะแค่ กดแล้วปล่อยนะมันจะฟันไปด้านหน้านะฮะเดี๋ยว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 ทำให้ดูอีกรอบ ทำให้ดูอีกรอบนึงนะมาปุ๊บ ชิงเห็นนะ เนี่ยนะครับมันมันจะเป็นอย่างนี้นะส่วนท่าตัว X นะผมตัว X มาดู กดค้างนะแล้วก็ปล่อย
Nope.
มันจะปล่อยเป็นคลื่นดาบนะผมคลื่นดาบแต่มันไม่ได้หวือหวาอะไรมากคลื่นดาบมันไม่นิดเดียวอ่ะมัน มันมันเล็กอ่ะมันเล็กเออใช่มันเล็กนี่ฮะอ่ามาต่อไปครับ เราไม่ต้องพูดมากแล้วไปเราไปทำอันแรกเลยนะนี่นี่อยู่นี่ของแมปนะด้านหลังที่ซื้อผลเกาะเกาะโลกหนึ่งนะโอเคตรงนี้ครับผมเข้ามา มันจะมี เอ็น พี ซี อยู่สองตัวนะผม ก็ตัวที่หนึ่งเนี่ยเป็นตัวเอ่อเปลี่ยนฮาคิฮาคินะผมฮาคิที่มืออะไรเงี้ยฮาคิที่มืออะไรอย่างงี้นะผมก็อ่ะตัวตัวที่สองนะผมตัวนี้นะครับเป็น เห็นไหมมันจะถือโยรุด้านหลังนะสังเกตได้ครับแต่ส่วนมากใครก็ไม่ค่อยสังเกตกันหรอก ก็กดตัวนี้มานะฮะอ่ากดคุยแล้วก็ ไอ ซี นะครับอ่าคุยไปคุยไปเรื่อยๆนะคุยไปเรื่อยๆอ่า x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  โอ้เป็นโค้ดนะผมเป็นเหมือนแบบ เป็นอะไรสักอย่างแล้วก็ fast เร็วไปเลยนะฮะแล้วก็ K แล้วก็กดเรื่อยๆกดคุยเรื่อยๆไม่ต้องกดอะไรมากอ่าหลังจากนั้นเรากดคุยเสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเราก็มาตรงนี้ เราก็จะไปเก็บสมุดนะผมไปเก็บสมุด มันจะให้ไปเก็บสมุดหนังสือนะฮะแล้วก็ตามมา ตามมาเรื่อยๆนะผมก็ไปเก็บที่เกาะแรกก็เกาะหิมะนะเดี๋ยวผมจะบินไปดีกว่า อ่า ตอนแรกนะเราก็ต้องมาคุยกับไอ้ตัวนี้ก่อน นี่นี่นี่ตัวที่มันเป็นบ้าน เป็นบ้านอ่ะ เออ เป็นบ้านอย่างนี้ คุยกับมันนะ อ่า คุยไปนะผม แล้วก็พิมพ์ว่าเนี่ยไม่ต้องพิมพ์กดตามผมเลยกดช้าๆ อ่ะ แล้วก็ตัวนี้มานะฮะ คลิปนี้ แล้วก็ คลิปกูสนะผม แล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะ คุย คุยตามผมนะ สโลดูคลิปก่อนก็ได้นะ ปั๊บ อ่า นี่ครับผม ได้มาแล้ว quest จากนั้นเนี่ยเราก็มาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้โอเคนะ ตอนทีนี้พอคุยตรงนั้นเสร็จนะเราก็มาตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ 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 ตรงนี้เลยนะ อ่า นี่ฮะ มันจะแบบไม่มีอะไรใช่ปะไม่ใช่ดิผิด ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นประตูแบบรู้เลยว่าเป็นประตูมันจะสีมันจะจางกว่านะ ดูใช้ท่าไป ทำยังไงก็ได้ประตูมันหายไปนะ อ่า กดเข้ามาปุ๊บใช่ไหมมันเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เป็นซองจดหมายนะฮะซองจดหมายนะ กดเข้าไปครับคุย เก็บมันปึ๊บปรับรูปรูปโลโลโลโอเค ได้หนึ่งเบอร์แล้วครับผมได้ได้หนึ่งอันแล้วอ่ะ โอเค ต่อไปนะเป็นเกาะเกาะต่อไปก็คือเกาะสกายเปียนะผมเกาะที่สูงๆอ่ะเห็นป่ะนู่นนู่นเดี๋ยวผมจะใช้ เอ่อการคำนวณระดับโนวันนะครับดูไว้ไม่ต้องใช้เรือ อ่านะผมเราก็มาถึงเกาะเกาะนี้แล้วนะฮะนี่ฮะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมสำหรับใครที่เคยมานะเกาะสกายเปียนะผมก็มาตอนแรกเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะเป็นประตูนะผมก็เข้ามาเลย ว้าอันนี้บอกว่าเนี่ยต้องต้องทำลายก่อนนะต้องทำลายก่อน อ่านี่ครับแล้วก็เข้ามานะแล้วก็เจอจดจดหมายอีกแล้วนะครับจดหมายตรงนี้นะฮะกดเข้าไป กดนี่ครับคุยมันก็เก็บจดหมายอ่ะเอออ่าได้สองอันแล้วนะผมมา รีบกินอีกแล้วไป เกาะต่อไปเนี่ยผมเป็นเกาะเอ่อมารีนฟอร์ดนะมารีนฟอร์ด ด้านด้านหลังเกาะเลยผมด้านด้านหลังเกาะบอสสโมเกอร์นะตามมามันจะเป็นตรงนี้นะฮะนี่นี่นี่ผมซูมออกให้อ่าด้านหลังอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ มันจะมีเป็นรอยประตูอย่างนี้นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะนี่เป็นอย่างนี้นะฮะดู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  กดตัวอ่านี่ครับเป็นอย่างนี้เลยเข้ามาปุ๊บ เห็นหัวใจนะไม่ต้องตกใจไปนะมันมันเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตรงนี้คือยากสุดในการหาก็คือมันจะเป็นขอบวงกต แล้วดูครับบล็อกพวกนี้มันจะฟุบฟุบฟุบเข้ามาง่ายไงดูไว้เดี๋ยวเดี๋ยว ผมอาจจะนู้นคลิปให้ดูนะมา แนะนำว่าเดินตามสีไปนะฮะ นี่นี่นี่ตรงนี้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 ดูดูคลิปผมไม่ได้นะมันมันจะไม่เปลี่ยนนะฮะ นี่เห็นปะ นี่ฮะเดินมาเรื่อยๆนะ รอ cooldown แป๊บ นี่ฮะอ่ามันจะเป็นอย่างนี้นะอ่าตรงนี้แหละนิดนึงนิดนึงสีม่วงแล้ว โอเคนี่ครับเจอแล้วนะดูทุกคน เจอแล้วนะ เจอแล้ว <laughs> มันง่ายมากนะท่านผู้ชมถ้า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 ท่านผู้ชมตั้งใจดูคลิปผมมันจะง่ายมากนะโอเคกดคุยไปนะฮะ อ่าปั๊บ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 อ่าเสร็จทั้งสามอันแล้วนะครับเราก็ออกนะฮะจังหวะนี้เอาผิดผิดผิด จากนั้นนะครับผมเราก็มาคุยกับตัวนี้นะบ้านหลังเดิมเลยครับคุยกับตัวเดิมที่มันให้ quest มานะไม่ใช่ตัวนี้หรอกไม่ใช่ตัวนี้ให้ quest หรอกตัวนู้นแหละก็คุยกับมันนะแบบแบบแบบลา เทไปฮะคุยไปอ่านี่ครับมันจะเปลี่ยนแล้วนะผมดูข้างบนนะฮะ ดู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 เห็นไหม เนี่ยเสร็จเรียบร้อยนะก็ได้โยรุ วี สอง มาแล้วนะฮะดูท่านผู้ชม เห็นปะ มันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปนะ ก็แค่ท่าดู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 ท่านะมาเรามาดูกันที่ตัว Z ก่อนนะครับ ตัว Z เนี่ยก็กดนะฮะปุ๊บ เห็นไหมมันจะมีปิ๊บ เห็นนะ เห็นปะเมื่อกี้เห็นปะเป็นแสงสีเขียวๆนะถ้ากดค้างนะนี่ถ้าผมกดค้างนะก็เป็นอย่างนี้นะฮะดูดู อ่ามันจะพุ่งนะมันจะพุ่งตัดผ่านไปเลยนะครับตัดต้นไม้ขาดไปเลยนะครับผมก็ เป็นท่าที่ epic มากแต่ถ้าเราไม่กดค้างนะดูดูถ้าผมไม่กดค้างนะดูดูดูนะถ้าผมไม่กดค้างกด Z ปุ๊บ อ่ามันจะฟันแล้วก็แบบอ่าอย่างนั้นนะครับมันจะเป็นแบบ รัศมีแบบมันจะเป็นวงกว้างนะแต่ไม่ได้กว้างเยอะมันจะเป็นแนวดิ่งแนวตรงนะครับผมไม่ใช่ดิ่งตรงตรงอ่าเดี๋ยวดูให้ดูอีกรอบ อ่าเห็นปะเห็นปะเห็นไหมสวยปะสวยปะสวยดิ อ่าต่อไปนะผมท่าตัว X นะผมท่าตัว X เป็นท่าที่แบบ ผมคิดว่ามันเป็นท่าที่ดีมากนะถ้าถ้ายังไม่ทำขาวดำนะผมว่าเดี๋ยวค่อยทำโยรุขาวดำดีกว่า <laughs> ถ้าว่างๆเนี่ยเดี๋ยว live stream ทำโยรุขาวดำนะแล้วก็ลงดันด้วยใครอยากมาดูก็ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเอาไว้นะเดี๋ยวมันจะแจ้งเตือนให้โอเคกดตัว X นะผม X ค้างไว้อ่าค้างไว้มันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้อีกแล้วนะปุ๊บไป เห็นไหมครับท่านผู้ชมมันมันกว้างกว่าอันเดิมใช่ปะเดี๋ยวผมจะเอาภาพอันเดิมมาเทียบให้เดี๋ยวผมจะเอาภาพอันเดิมมาเทียบให้อ่ะเทียบ เห็นปะมันจะกว้างกว่าอันเดิมนะอันเดิมเนี่ยมันจะฟุบนิดเดียวใช่ปะแต่อันนี้มันมันระยะมันใหญ่ขึ้นเดี๋ยวผมชูสูงๆดีกว่า ดูดู เห็นปะ ระยะมันใหญ่ขึ้นนะท่านผู้ชมเห็นไหมมันจะแบบ แบบ มันจะเป็นก้อนใหญ่ขึ้นแล้วแล้วระยะมันกว้างแล้วก็ไกลด้วยนะถ้ากับ Saber V Saber V สองอ่ะเออคล้ายๆกับ Saber V สองอ่ะแต่แต่มันก็ไม่ได้โหดเท่าหรอกเพราะดาบมันสายเติมอ่ะ เห็นปะท่านผู้ชมสวยปะนี่เห็นปะ สวยนะครับผมสำหรับผมผมว่าผมชอบนะโยรุ ก็ขอบคุณสำหรับน้องวินด้วยนะที่เอามาแบบได้โยรุ วี สองแล้วนะครับก็ขอบคุณมากนะขอบคุณจริงๆนะผมก็ สำหรับคลิปนี้นะผมก็ขอขอนะก็ขอจบเพียงเท่านี้นะก็สำหรับใครที่ดูโอ้ยเดี๋ยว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 ท่านผู้ชมมีข่าวใหญ่ข่าวใหญ่ข่าวใหญ่โตเลยตอนนี้เนี่ยผลปีศาจเกิดนะท่านผู้ชม โอ้ผมอัดคลิปเนี่ยผมอัดเวลาไว้แต่ผมไม่ได้มี game pass หาผลนะเพราะส่วนมากผมจะใช้ความสามารถของตัวเองมากกว่านะฮะไปเราไปหาผลกันดีกว่านะฮะท่านผู้ชม โอ้ยเชียบภาษาไทยเฉย
They're vanishing out of your mind like a ghost. My memories out loud in my head can't let you go. Say no more, the time and space around us froze. Do you mind that you and I like black and white? No, I don't need no other colors in my life. Kiss me under all these starry flashing lights. All I hear is gray. Mm-hmm. All I hear is gray. Mm-hmm. No right or wrong, you say. Just gray. Kiss me under all these starry flashing lights, baby. All I hear is gray. All I hear is gray. You were my saving grace in a place of hate. I look at you feeling heartbeats away. We are gray, but inside we shine brighter together.
โอเคเอ้ย โอ้โห ผลควันสุดเพลีย Smoke weed every day โอ้โห จบคลิปก็มีผลควันมาเซอร์ไพรส์นะผมก็โอ้โห ดีมากนะสำหรับใครจะเอาก็ทิ้งอ่ะเออ เราจะไหว้เจ้านะไหว้เจ้าทะเลหน่อยไหว้เจ้าทะเลหน่อย มันก็น่าจะได้ผลควันอยู่แล้วแหละ <laughs> ผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากว่าผลถ้าได้ผลอะไรมาผมก็ไม่น่าจะกินนะผมก็ใช้ผลพระนี่แหละโอเค ไว้เจอนะผมก็ see you อีกรอบโอเคบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบาย